ไง จำฉันได้ไหมไอเด็กเลี้ยงควาย
ใครเหรอจ๊ะพ่อ
อ๋อเพื่อนสมัยเรียนพ่อเอง
คุณต๋องกับคุณลูกหมูพร้อมไหมคะ
มันฟังไม่ออกแน่เลยค่ะภาษาอังกฤษไฟแลบขนาดนั้นงานนี้ก็ตกเป็นของเราง่ายๆ
น้องดาววีคิดสมาย
ค่ะ หนูกับคุณแม่ไม่พลาดอยู่แล้ว
จริงค่ะคุณไว้ใจพวกเราได้เลยเตรียมของรางวัลไว้ให้ฉันกับลูกด้วยล่ะจุ๊บจุ๊บ
ค่ะคุณพ่อแค่นี้แหละค่ะ ไปค่ะคุณแม่ เรารีบไปกันดีกว่า
จ้าลูก
โอ้โห ลูกหมู
จ้ะพ่อ
กรุงเทพนี่เจริญหูเจริญตาดีเหมือนกันนะลูก
ใช่จ้ะพ่อ แต่ตึกรามอาคารโรงงานอุตสาหกรรมเยอะไปหมด ไม่สงบร่มรื่นเหมือนบ้านสวนเราเลย
โอ้โหลูกทุกที่ก็มีเสน่ห์ต่างกันนั่นแหละไปกันดีกว่าไป
จ้ะพ่อ
คุณแม่คะ
ว่าไงลูก
คุณวันนัดตั้งเที่ยง เราไม่น่ารีบมาก่อนเลยนะคะ นั่งรอจนเปื่อยหมดแล้ว
เอานะลูกรอนิดรอหน่อยจะเป็นอะไรไป
แต่มันน่าเบื่อนี่คะคุณแม่
เพื่อรีสอร์ทเบื่อแค่ไหนก็ต้องทนสู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
โอ้ย ขึ้นลิฟต์มานี่จะขึ้นบันไดอีกเหรอเนี่ย
เอาจ้ะพ่อเพื่อสุขภาพ
โอ้ย โอ้ย
ถึงแล้ว
โอ้ย
โอ้ เป็นไง
เมื่อยเหมือนกันนะลูก
เอ๊ะ นั่นมันไอ้ต๋องเด็กเลี้ยงควายนี่ ไง จำฉันได้ไหมไอเด็กเลี้ยงควาย
จุ๋ม จุ๋มจริงๆด้วย มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ใครเหรอจ๊ะพ่อ
อ๋อเพื่อนสมัยเรียนพ่อเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี นี่ลูกสาวแกเหรอ คงกระจอกเหมือนพ่อสินะ
เพื่อนเก่าเหรอคะคุณแม่ บีไม่เคยรู้เลยว่าคุณแม่มีเพื่อนบ้านนอกแบบนี้ด้วย
แม่ไม่นับมันเป็นเพื่อนหรอกลูกเพราะแค่คนรู้จักแม่ยังไม่อยากเป็นเลย แล้วนี่พวกแกมาทำอะไรที่บริษัท LKT
อ๋อ พวกเรามาเสนองานนะคะ พอดีที่รีสอร์ทเราได้รับคำเชิญจากบริษัทนะคะ
รีสอร์ท พวกเธอมีรีสอร์ทด้วยเหรอ คุณแม่คะ มันเป็นคู่แข่งเรา แบบนี้เราจะโดนแย่งงานไหมคะ
ไม่หรอกลูก รีสอร์ทของเราอยู่ในตัวเมือง แต่ของพวกมันคงจะอยู่แต่ในสวนในไร่ <laughs> แบบนี้คุณวันคงตัดสินใจไม่ยากหรอกลูก
หุยจริงด้วยค่ะคุณแม่ เขาคงไม่รับพวกคนเลี้ยงควายหรอกเนอะ
ใช่
อ้าว คุณจุ๋ม คุณบีม สวัสดีค่ะ อ้าว คุณลูกหมู คุณต๋อง สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวัน
สวัสดีค่ะคุณวัน
มาแล้วเหรอคะ
ค่ะ มาแล้วค่ะ พร้อมที่จะเสนองานกันหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ งั้นถ้าพร้อมกันแล้วก็เชิญด้านในเลยนะคะ
ค่ะ
ไปจ้ะพ่อ ไป
Mr. L, this is our special guest. They would like to present about the resort for us.
Okay.
And I would like to introduce Mrs. Jum and Miss Beam from Chunuthai Resort.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Hi.
And Mr. Tong, Miss ลูกหมู from บ้านสวนเด็กยิ้มรีสอร์ท
คุณแม่คะ ลูกค้าต่างประเทศแบบนี้บีมไม่ไหวนะคะ บีมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ พูดได้แค่งูงูปลาปลาเองนะคะ
เอาเถอะลูก ทำใจดีสู้เสือไปก่อน เดี๋ยวแม่หาทางแก้สถานการณ์เอง
ค่ะค่ะ
เอาละค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วก็เชิญนำเสนอได้เลยนะคะ เริ่มจากรีสอร์ทของคุณจุ๋มกับคุณบีมก่อนได้เลยค่ะ
คุณวันคะ พวกเราพร้อมเสนอให้ฟังอยู่แล้วค่ะ แต่จุ๋มว่าให้ทางนู้นเขาเสนอก่อนดีไหมคะ เพราะดูแล้วสีหน้าท่าทางเขามั่นใจมากเลยค่ะ
จริงค่ะจริงค่ะ ให้ฝั่งหนูเสนอก่อนเลยค่ะคุณวัน
อ๋อ ได้ค่ะ คุณต๋องกับคุณลูกหมูพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
คราวนี้มันขายหน้าไม่ได้งานแน่ลูก
โอเค Mr. L, please.
Okay. Could you please give me the details about your resort?
ค่ะ
โอ้ยคุณแม่ มันฟังไม่ออกแน่เลยค่ะ ภาษาอังกฤษไฟแลบขนาดนั้น
เห็นไหมลูก งานนี้ก็ตกเป็นของเราง่ายๆ ตอง สู้ๆนะ ฉันเป็นกำลังใจให้
คุณต่องคะ รีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมิสเตอร์แอลต้องบินกลับฟิลิปปินส์วันนี้
ครับได้ครับ นี่ครับ Our resort is surrounded by nature and also nearby the mountain and the waterfall.
คุณแม่ มันพูดได้ไงคะ
นั่นน่ะสิลูก
It's best to stay and relax for holiday and vacation.
Moreover, and our resort is also provide the activity for our customer.
ลูกมันก็พูดได้เหรอเนี่ย
I'm sure that our customer will be impressed.
Wow, that's very interesting. Next.
เชิญเลยค่ะคุณจุ๋มคุณบีม
Pete.
คือ our resort clean big good
ใช่ใช่ค่ะ Very good.
What did you say?
คุณจุ๋มคุณบีมคะ ช่วยพูดอะไรให้มันมากกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ มิสเตอร์แอลจะได้ตัดสินใจได้ ถ้าพวกคุณไม่พูดอะไรจะพลาดโอกาสนี้ไปเลยนะคะ
คุณวันคะ พวกเราพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ รบกวนคุณวันช่วยแปลให้หน่อยได้ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าแปลให้นะคะ พวกเรานี่ผ่านฉลุยเลยค่ะ
วันแปลให้ได้นะคะ แต่วันขอไม่แปลดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันควรจะเป็นความพร้อมของพวกคุณ
คุณวันคะ ช่วยพวกเราหน่อยเถอะค่ะ
จริงค่ะ รีสอร์ทของพวกเราดีกว่าพวกมันนอกตั้งเยอะ
ไม่ค่ะ ฉันจะให้มิสเตอร์แอลเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะเลือกรีสอร์ทของใคร Mr. L, please make a decision.
I think I choose.
This resort.
Thank you so much, sir. I can't wait working for you.
You're welcome.
ยินดีด้วยนะคะคุณต๋อง คุณลูกหมู
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับคุณวัน
ไม่ได้นะคุณวัน พวกฉันไม่ยอมเด็ดขาด
ใช่ค่ะ รีสอร์ท low class แบบนั้นเลือกไปได้ยังไง
ทำไมคุณวันตาต่ำจังคะ
โทษนะคะคุณจุ๋ม รบกวนยอมรับการตัดสินใจของมิสเตอร์แอลด้วย อย่ามาเป็นขี้แพ้ชวนตีนะคะ ฉันไม่ชอบ
ไม่ชอบก็ไม่ต้องชอบ พวกฉันไม่ได้ง้อ
แม่ พวกเราต้องง้อเขาไม่ใช่หรอคะ ไม่งั้นคุณพ่อเล่นงานเราแน่
โอ๊ย แม่ไม่สนแล้ว ขายขี้หน้าเขาขนาดนี้ แกจะอยู่ก็อยู่ไป แต่แม่ไม่อยู่
คุณแม่ คุณแม่รอหนูด้วยค่ะ
คุณลูกหมู คุณต๋อง
ครับ
ดีใจด้วยอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณวันที่ให้โอกาสพวกเรา
I'm glad to work with you.
Thank you very much, sir.
Thank you.
ขโมย ขโมย
ลุงไม่ได้เป็นขโมย รถคันนี้เป็นของลุงจริงๆ
เก็บขวดขายเป็นวันๆเนี่ยนะ จะมีปัญญาซื้อรถหรูราคาหลายล้าน
ไม่ไปใช่ไหม
ไปแบบแห้งๆไม่ชอบ
สงสัยเขาจะชอบแบบเปียกๆมั้งบีม
เร็วๆวะวันนี้วันสำคัญด้วย รู้แล้วรู้แล้ว เร็วเร็วเร็ววะ
หนูลุงขอโทษ ลุงมองไม่เห็น
มองไม่เห็น หรือว่าไม่ได้มอง
เฮ้ยเสียวแรงจริงเลย ฉันต้องเข้างานกะดึกด้วย
หนูลุงขอโทษจริงๆ ขวดน้ำถ้าไม่ได้ใช้ลุงขอนะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ลูก ลุงกำลังเก็บขวดอยู่
หอได้ เอาไปสิ
อุ๊ยว้าแม่นน่ะ เอาของหนูด้วยนะลุง อุ๊ยขอโทษนะลุง ไปเถอะว่ามืดแล้วไป
คนสมัยนี้สังคมเติบโตแต่จิตใจคนต่ำตมลงไปเรื่อยๆ
ขอบคุณนะคะคุณจิรายุที่ขายบริษัทให้ออม
ด้วยความยินดีครับคุณออม นะครับ
เอ๊ะ แล้วนี่พนักงานไม่มีใครอยู่เลยเหรอคะคุณจิรายุ
อ๋อพอดีมันเป็นช่วงเปลี่ยนกะนะครับ เอะแต่ว่ากะกลางคืนก็น่าจะมาแล้วนะครับ
นี่น่ะเหรอรถของคนที่จะมาซื้อหุ้นบริษัท
เลิศหรูดูแพงเนอะบีมเนาะ
ใช่ ไปว่าเรารีบขึ้นไปกันดีกว่า
ขอโทษด้วยนะครับคุณออมที่วันนี้พนักงานกะดึกของบริษัทมาสาย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าออมก็ยังไม่ได้เป็นเจ้าของอย่างเป็นทางการ
สวัสดีค่ะคุณจิรายุ สวัสดีค่ะเจ้านายใหม่
ทำไมพวกคุณถึงเพิ่งมา รู้ไหมว่าผมต้องเข้าไปประชุมเรื่องสำคัญกับคุณออมเสียเวลาจริงๆเลย
ขอโทษค่ะคุณจิรายุ
คุณออมครับถ้าคุณออมไม่โอเคสามารถจัดการพนักงานที่ไม่ได้เรื่องพวกนี้ได้เลยนะครับ
เรื่องนั้นไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เรารีบไปประชุมกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะดึก
ก็ได้ครับคุณออม เชิญครับ
ค่ะ
เฮ้ยบีม ฉันว่าอนาคตหน้าที่การงานเรามันจะไม่มั่นคงแล้วว่ะ
นั่นน่ะสิ เจอกันครั้งแรกบรรยากาศก็อึมครึมเลย
เฮ้ย ฉันว่าพวกเราต้องเอาใจเจ้านายใหม่ไม่งั้นพวกเราแย่แน่ๆ
ยังไง แกจะเข้าไปประชุมกับเขาเหรอ
บ้า ใครจะเข้าไปล่ะ ฉันว่าจะชวนแกไปล้างรถให้คุณออม เพราะคนที่เขามีรถหรูน่ะเขารักรถจะตาย คิดดูสิ ถ้าคุณออมเขาออกมาเห็นรถเขาสะอาดใหม่เอี่ยม โดยที่พวกเราเป็นคนล้าง คิดดูสิ เขาจะ happy ขนาดไหน
เฮ้ย จริงด้วย ไอเดียดีอะว่ะ
ไปเหอะ อย่าพูดมากเลย เดี๋ยวเขาจะออกมากันแล้ว
ไปไปไป เร็วบีม ลงขโมยรถเหรอ
ขโมย ขโมย
ลุงไม่ได้ขโมย
ไม่ได้ขโมยได้ไง ฉันเห็นอยู่ ไป ไปเดี๋ยวนี้ไม่งั้นสารนะ
ฉันว่าแล้วมาทรงนี้ต้องเป็นขโมยแน่เลย
ลุงไม่ได้เป็นขโมย รถคันนี้เป็นของลุงจริงๆ
ฮะ เก็บขวดขายเป็นวันๆเนี่ยนะ จะมีปัญญาซื้อรถหรูราคาหลายล้าน
ทำไมเหรอหนู คนเก็บขวดต้องถูกตีตา ถูกดูถูกจากสังคมขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
บีม ไม่ต้องไปเถียงหรอก รีบไล่มันไปดีกว่า เดี๋ยวเจ้านายลงมาจะโดนเล่นงาน
หนู เจ้านายหนูก็คือลุงนี่แหละ
ฮะ ลุงเนี่ยนะ เป็นเจ้านายหนู
ใช่ ลุงนี่แหละ เป็นเจ้านายหนู
เพอเจอ
โอ้ยบีม ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าไปเถียงกับมัน มา ฉันเอง จะไปไม่ไป
เดี๋ยวหนูเดี๋ยว
ไม่ไปใช่ไหม
มา ฉันด้วย เฮ้ย ดี ไปแบบแห้งๆไม่ชอบ
สงสัยเขาจะชอบแบบเปียกๆมั้งบีม
คุณพ่อ
บีม เจ้านายใหม่เราเขาเรียกลุงว่า คุณพ่อ
คุณพ่อ นี่ พวกเธอทำอะไรกับคุณพ่อฉัน
คุณลุงเก็บขวดคนนี้ เขาเป็นคุณพ่อของบอสจริงๆเหรอคะ
ก็จริงอะสิ คุณพ่อคะ
หืม
คุณพ่อจะลงไปเก็บขวดจริงๆเหรอคะ
จริงสิลูก เขตก่อสร้างนี่แหละขวดพลาสติกมันเยอะดี
แต่วันนี้เรามาคุยธุระกันนะคะ
หนูก็คุยไปสิลูก พ่อจะเก็บขวดให้ลุงเปียก เดี๋ยวหนูคุยธุระเสร็จ พ่อก็จะรีบตามไปลูก
ค่ะคุณพ่อ รีบมานะคะ หนูเป็นห่วง
จ้าลูก
ไม่มีนี่ ฮัลโหลค่ะคุณพ่อ กุญแจรถอยู่ที่คุณพ่อหรือเปล่าคะ โอ้ยตกใจหมดเลย ไม่รีบค่ะไม่รีบ ตอนแรกหนูนึกว่ากุญแจรถหาย เดี๋ยวคุณพ่อค่อยเอามาให้หนูก็ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
บอส หนูขอโทษจริงๆค่ะ หนูไม่ทราบว่าเป็นคุณพ่อของบอส
ใช่ค่ะ พวกหนูขอโทษนะคะ พวกหนูไม่ได้ตั้งใจ สาดน้ำพวกหนูคืนก็ได้นะคะบอ
ใช่ค่ะ
คุณจิรายุคะ
ครับคุณออม
ฉันขอเอาพนักงานทั้งหมดไว้ ยกเว้น สองคนนี้ได้ไหมคะ
ไม่นะคะ
ได้สิครับคุณออม คุณออมเป็นเจ้าของที่นี่แล้วนี่ครับ
ขอบคุณค่ะคุณจิรายุ
ไม่นะคะบอสอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ ใช่ค่ะบอสให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะพวกเราผิดไปแล้วค่ะนะคะขอร้องแล้วค่ะ นะคะ
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น